ตอนนี้อยู่บนถนนที่ไหนสักที่ในเชียงใหม่ครับผมที่ search Google มา คือ Google Map ครับทุกคนครับ ที่ search Google Map มาเป็นร้านข้าวนึ่งไก่ทอด เที่ยงคืนนะครับ ทุกคนนะครับ เป็นร้านที่ พอมาเชียงใหม่แล้วจะต้อง กินตลอดเลยนะครับนี่ คุณป้ากำลังทอดพอดีครับ นะ โอ้โห มันใช่เลยทุกคนร้านนี้เปิด6 โมง เย็นนะครับ ปิดวันอาทิตย์นะครับ เนี่ยดูดิ มันใช่เลยมันใช่เลย
ไส้ทอดเอาไหม
เอาหนึ่งตอนแล้วกัน เอาหนึ่งตอนเอาหนึ่งตอน วันจันทร์เปิดไหมครับเนี่ย
ถามพร้อมกันเลย
นั่นไงโหดีนะเนี่ย
กลับกรุงเทพแล้ว
อ๋อ
ในไลน์แมน เอาติดไปเลยไหม
เอาติดไปเลยไหมเออ
ติดไปเลยก็ได้
ก็ถ้าเป็นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเอาติดไปเลยก็ได้
เอาเนื้อ
โอ้ย ตู้เย็นโรงแรมมันไม่เย็นด้วยเนาะ
ได้
ใช่ไหม มันเลยเสียแน่ๆเลยอ่ะ
โรงแรมเป็นตู้น้อยแม่มันติดตู้นี่ตู้เย็นของแก่เจนี่
นึกว่าตู้เย็นมันเหมือน
เออ
ไม่ใช่ครับ
ตู้ตั้งเย็น
อันนี้สั่ง อ่า สั่งไหมอ่ะ
สับเลยสับเลยสับเลยครับ โอ้โหเนี่ยครับ คือ กินกินกินครับ สามชั้นชิ้นละ120ไก่ทอด45 ถึง 65เหรอ ไส้ทอด30ซี่โครงหมู130เนื้อแดดเดียวขีดละ ไม่รู้เท่าไหร่วะ มันไม่ใช่10 บาทแน่นอน <laughs> คือที่เห็นเนี่ยเป็น10 บาทไงแต่เนื้อแดดเดียวขีดละเท่าไหร่ไม่แน่ใจ100มั้ง นะครับ โอ้แต่ร้านเนี้ยทีเด็ดคือน้ำพริก น้ำพริกชอบความน้ำพริกทุกคนนะครับ เนี่ยก็ search ใน Google Map แล้วกัน ข้าวนึ่งไก่ทอดเที่ยงคืนครับทุกคนครับ นะ เนี่ยดูมาดูคลังนะทุกคนครับดูคลังโอ้โหนี่ เรา มาจากกรุงเทพเพื่อมาร้านนี้เลยแน่นอนแน่นอนมากนะครับ มันแน่นอนจริงๆครับทุกคนครับนะ โอ้ยไข่ต้ม ไข่ต้มด้วย นะจ๊ะ คือต้องบอกว่าปกติซื้อร้านนี้ไม่เคย รู้เลยว่าขีดเท่าไหร่อะไรยังไง จับใส่ <laughs> จับใส่จับใส่แล้วก็จ่ายตังค์เลยทุกคนนะครับ นะอ่ะจริง ๆ แล้วร้านนี้เขามีโต๊ะด้วย เนี่ยครับเขามีโต๊ะด้วยครับทุกคน แต่ว่าบางทีเราชอบซื้อกลับไปโรงแรมมากกว่า เพราะว่า มัน ล้างมือแล้วก็มันยุงมันกัดอ่ะเออ <laughs> ยุงมันกัด เขาเปิดค่ำอ่ะเนอะยุงมันกัดก็เลยแบบว่า เออ เอาเป็นกินที่โรงแรมดีกว่านะครับ นะ ประมาณนี้นะจ๊ะ